กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำจับกุมนายสุชาติอายุ 50 ปี กัปตันเรือดันลากจูงบริเวณทุ่นเทียบเรือเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี ฐานครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมยึดของกลางอาวุธปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติไทยประดิษฐ์ขนาด .45 มิลลิเมตร 1 กระบอก แมกกาซีน 1 อัน กระสุน .45 มิลลิเมตร 16 นัด กระสุน .38 จำนวน 2 นัด กล่องบรรจุปืนและอุปกรณ์ทำความสะอาดปืน โดยทางตำรวจสืบทราบว่านายสุชาติมีพฤติกรรมทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เกาะสีชัง มักสวมทองรูปพรรณเต็มตัวข่มขู่ประชาชนและผู้ประกอบการเรือ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าครอบครองปืนเถื่อนและมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ เมื่อเจ้าหน้าที่พบเรือของผู้ต้องหาจอดเทียบทุ่น จึงขอตรวจค้น โดยได้รับความยินยอมตรวจในห้องเดินเรือ พบปืนพร้อมกระสุนและอุปกรณ์ต่างๆ ซุกซ่อนอยู่ ผู้ต้องหารับสารภาพว่าซื้อปืนจากบุคคลไม่ทราบชื่อในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในราคา 9,000 บาท ไม่มีใบอนุญาต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัวพร้อมส่งของกลางไปที่สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี และดำเนินคดีในข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99